แต่วันนี้ขอเริ่มต้นกันที่เงิน 10,000 บาทดิจิตอลกันก่อนนะฮะ อย่างไงก็ตามสถานการณ์ในประเทศของเรานั้นก็ยังสำคัญโดยเฉพาะปากท้อง สืบเนื่องจาก 99 นักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำของประเทศไทย ลงนามกันแล้วแสดงความไม่เห็นด้วย ต่อนโยบายนี้แล้วมีข้อเสนอมายิบย่อยมากๆ ประมาณ 6-7 ข้อเนี่ยนะฮะ บอกว่ายั้งไว้ก่อนดีหรือเปล่า วันนี้ครับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดกระทรวงการคลังแล้วตั้งโต๊ะแถลง ยืนยันบอกว่ารัฐบาลจะเดินหน้านโยบายนี้แน่นอน คือจริงๆแล้วถ้าจะถามเกี่ยวกับเรื่อง Digital Wallet เนี่ยต้องถามคนนี้นะฮะเพราะว่าเป็นรัฐมนตรีที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยฮะ ดูแลเฉพาะเลยเกี่ยวกับเรื่องของ Digital Wallet นะครับ แล้วก็บอกว่าสภาวะทางเศรษฐกิจของประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาเติบโตช้ากว่าในภูมิภาค รวมถึงมีปัญหาสะสมที่ส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตยากลำบาก ขอบเขตในการจ่ายเงินตามนโยบายนี้ ก่อนหน้านี้ไม่เกิน 4 กิโลเมตร อาจจะเพิ่มเป็นตำบลอำเภอหรือจังหวัดรอสรุปอีกทีหนึ่ง แต่คงใช้ไม่ได้ทั่วประเทศอย่างแน่นอน อันนี้ยืนยันและข้อหนึ่ง มียืนยันได้ข้อเดียว ใช่ข้อเดียว จริงๆ2ข้อก็ได้ ข้อแรกคือมีแน่นอน กับข้อที่2คือให้ใช้ไม่ได้ทั่วประเทศ ส่วนแหล่งที่มาของเงิน คุณผู้ชมครับ จริงๆข่าวนี้เนี่ยเล่าจนผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอยู่ทางบ้านบางคนก็เริ่มเบื่อละนะฮะ แล้วก็ตั้งคำถามอยู่อย่างเดียวเลยตอนนี้ว่า 560,000 ล้านบาทจะเอามาจากไหน นี่คือคำถามใหญ่ที่ทุกสังคม ทุกคนในสังคมตั้งตอนนี้นะฮะ แล้วรัฐมนตรีช่วยก็บอกว่าจะนัดประชุมกันทุกวันพฤหัสบดี ก่อนจะสรุปประเด็นสำคัญกัน แล้วจะมีมติออกมา ว่าจะชัดเจนเมื่อไหร่ ก็แสดงว่ายังไม่มีคำตอบอีกลองไปฟังฮะ
คำถามแรกก่อนนะครับ ไม่ทำไหมเนี่ยไม่มีอยู่ ในความคิดครับ การที่บอกว่าเราจะไม่ทำเป็นไปไม่ได้ เราจะพยายามให้มากที่สุด โดยที่พิจารณาถึง รายละเอียดกรอบของกฎหมาย แล้วก็ภาระต่องบประมาณ วินัยทางการเงินการคลังใช้คำตอบนี้นะครับ ในส่วนของที่บอกว่าอะไรนะ สโคปของมันจะหดลงหรือไม่ก็อย่างที่ได้บอกครับ เรารับฟังครับ สุดท้ายออกมาเป็นอย่างไรเนี่ย สิ้นเดือนนี้คงจะรู้กันนะเงินในโครงการ เติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิ t a ลวอลเล็ตนั้น เราจะใช้แหล่งของงบประมาณ เป็นหลักใหญ่ นะครับ
สรุปก็คือยังไม่สรุปนะฮะ ว่าจะใช้จากอะไร แล้วก็มีคำใหม่ออกมาอีกแล้ววันนี้นักข่าวพยายามถามรัฐมนตรีให้ได้ว่าจะเอามาจากไหนเนี่ยนะฮะ บอกว่าจะใช้กลไกแบบผสมผสาน แล้วจะรู้ผลสิ้นเดือนนี้ก็คงจะเป็นการยำเอางบประมาณจากส่วนต่างๆเข้ามาให้ครบ 560,000 ล้านบาทแล้วก็จ่าย คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า 560,000 ล้านบาทเนี่ยคือมันต้องจ่ายในระยะเวลาอันสั้นแล้วแบ่งจ่ายไม่ได้ มันแบ่งจ่ายไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่ามันต้องพร้อมให้คนใช้ในวันแรกที่เปิดมา ถูกไหมฮะ เพราะวิธีการใช้ของมันคือมันใช้ได้แค่6 เดือนน่ะ ดังนั้นมันไม่ใช่งบผูกพันด้วยนะมันจะผูกพันไปจ่ายข้ามปีจ่ายข้ามปีบางทีมันก็ไม่ได้เพราะคนมันต้องใช้อ่ะ แล้วถ้าคนมันพร้อมใจกันใช้หมดทำยังไงล่ะครับแม้ว่าจะมีคนออกมาบอกว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องใช้มันกะเกณฑ์อะไรไม่ได้เลยดังนั้นงบมันต้องพร้อม มันต้อง backup ไว้ก่อนเลย 560,000 ล้านบาท งบแผ่นดินตอนนี้ทุกกระทรวงกำลังกลับไปดูไปตัดงบตัวเองที่ไม่จำเป็นออก เนี่ยฮะ แล้ว บอกว่าสิ้นเดือนตุลาคมนี้ จะมีรายละเอียดทุกอย่างอย่างแน่นอนฟังอีกครั้งฮะ
เรียนถามเรื่องแหล่งเงินทำไมเรายังถึงสรุปไม่ได้คะมันมีข้อจำกัดตรงไหนอะคะ
มันมีตัวเลือกให้กับทางกระทรวงการคลังในการพิจารณามีตัวเลือกให้กับทางคณะกรรมการในการพิจารณามากกว่าหนึ่งทางเลือก นะครับแล้วเราคงต้องใช้กลไกที่มีความเหมาะสมอาจจะเป็นการผสมสารก็ได้ ขณะนี้มีการทบทวนงบประมาณปี 2567 นะครับมีการส่งคำขอกลับเข้าไปยังกระทรวง สำนักงบประมาณใหม่ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็คงจะต้องมาดูในรายละเอียดแล้วก็ดูว่าตรงไหนที่มันเป็นไขมันส่วนเกินเป็นอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีการปรับลดและก็ จะได้บริหารจัดการเพื่อที่จะเอาและส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะมาบริหารจัดการในโครงการที่เป็นประโยชน์อื่นๆของรัฐไม่ใช่เพียงแค่นโยบายเดียวนะครับ
คราวนี้ถามฝ่ายประจำผ่านคุณลวรณแสงสนิทนะฮะคนนี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนั่งในกรมใหญ่ๆสำนักใหญ่ๆมาตลอด10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย คุณลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยยังเติบโตต่ำกว่าศักยภาพแล้วก็ปรับลดคาดการณ์ GDP เร่งออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงนี้คุณลวรณในฐานะที่เขาก็เป็นข้าราชการใช่ไหมฮะเป็นปลัดกระทรวงการคลังก็จะออกมาบอกว่าไม่เห็นด้วยกับรัฐมนตรีคงไม่ได้อะ ก็ต้องออกมาบอกว่าก็ไม่ผิดนะที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจตอนนี้ ก็ทำยังไงได้ใช่ไหมฮะ ที่ผ่านมากระทรวงการคลังนั้นทำงานใกล้ชิดกับธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่แล้ว ดังนั้นนโยบายการคลังที่เน้นการเติบโตของเศรษฐกิจและ เน้นเรื่องเสถียรภาพนั้นจะต้องไปด้วยกันก็ตอบแบบกลางๆมากๆลองฟังฮะ
ผมเรียนหลายท่านไปนะครับว่าจริงๆมันเหมือนกับการขับรถยนต์นะครับว่า นโยบายการคลังคงเป็นคันเร่งนะครับนโยบายการเงินคงเป็นเบรกนะครับแต่ว่าเราต้องมีจังหวะในการขับรถคันนี้ครับที่ไปด้วยกันนะครับจะเร่งเมื่อไหร่จะยกคันเร่งเมื่อไหร่จะเบรกเมื่อไหร่มันต้องเป็นจังหวะที่ผสมผสานกันการขับรถคันนี้มันถึงจะไปได้อย่างนุ่มนวลปลอดภัยนะครับเราคงไม่อยากเห็นครับการที่เหยียบคันเร่งแล้วก็เหยียบเบรกไปพร้อมๆกันอันนั้นคงไม่เกิดประโยชน์อะไรกับรถยนต์คันนี้หรือประเทศนี้ก็เป็น หน้าที่ของผมที่ผมจะต้อง พูดคุยกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็ มีความใกล้ชิดทำงานกันอยู่แล้วนะครับก็จะได้เข้าใจในความตั้งใจของรัฐบาลทิศทางที่จะเดินไปนะครับเราไม่ได้ละเลยในเรื่องของเสถียรภาพแต่ว่าต้องพูดความจริงกันครับว่าวันนี้ถ้า GDP มันโตต่ำกว่าศักยภาพเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรบ้าง
โอเคก็ฟังนิทานเรื่องการเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกกันไป แล้วจากนั้นก็มาฟังคุณสิริกัญญาหน่อยครับรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลคราวนี้เธอโพสต์ เธอก็บอกว่ายังไม่แน่ชัดรัศมีการใช้จะเป็นยังไง ยังไม่แน่ชัดจะเอาเงินมาจากไหน ยังไม่แน่ชัดว่าจะแจกทั่วหน้าหรือแจกเฉพาะกลุ่มซึ่งหมายความว่ายังไม่แน่ชัดเลยว่าจะใช้เงินเท่าไหร่และเป็นการนำเสนอข้อมูลทั้งหมดผ่านรายการเอาให้ชัด ซึ่งยังไม่ชัดฮะ วันนี้รายการเอาให้ชัดนั้นไม่สามารถทำให้คุณผู้ชมเข้าใจได้อย่างชัดเจนจริงๆว่าทั้งหมดทั้งปวงแล้วเราจะได้เมื่อไหร่มาจากไหน 560,000 ล้านบาท